ใส่ใส่ท่าซุ่ม
สุขสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศอยู่ดีมีทุกท่านพี่น้องเด้อสบายดี เอฟ ซี อาเต้เมนูเขียวอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมายืนทุกท่านพี่น้องเอ้ย มาพบพ่อแม่ใหญ่เขียว
ยูทูบแล้วอะไรข่าวยูทูบแล้ว
อีกแล้วก็เหมือนเดิมพี่น้องเอ้ยอืม
แม่น
ชื่อคำคำมาเนาะพี่น้องเนาะแม่ใหญ่เขียวก็ย่างเข้ามาทหารเนาะ ลูกหลานเอ้ยน้องกาเกียมสารวนอึกกระทึกลุงน้องเด้อพี่น้องเด้ออืม เพิ่นสิเกียม เฮ็ดยำสลัดเนาะ
นี่บ่ปากว่า
แม่อาเต้เฮ็ดยำสลัดพี่น้องเอ้ย อ้าโตคือมาควนถ่วนๆแท้อะน่ะ เป็นตาสิหาดเบิดแท้บาดนี่ อืม อืม อืม
กันหลายโพด
งานด่วนพี่น้องเอ้ยอืมอืม มีแต่แนวฮ้อนๆสัตว์ลงโลดพี่น้องเอ้ยแต่สิสู้คาซ้ำเนาะ
ค่อยๆนี่
<laughs> อืมสุกคาซ้ำแท้ๆพี่น้องเอ้ย
คนคน
<laughs> ยำสลัดฮ้อน
ฮะ
อือๆเอามือหั่นนะลูกเอาอันซบทงยางใส่มือน่ะจวดจวดสิยากหยัง อืม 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 ข้ามืดปืดตาสลวกสลวนเนาะพี่น้องเนาะ หลายคู่หลายคนเฮ็ดช่วยกันพี่น้องเอ้ย
วิววิววิว
อันนี้แม่ดองเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมาแต่อัน ทางท่าประซุมเนาะอืม
วิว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 
เพิ่นมาวันเกิดของอาเต้เนาะพี่น้องเนาะอืม
มามาเมิดมาเมิดทุกคน
อืม
วิววิววิว
อืม เอาบ่สุขุสุคน
นี่บักร้อย
ถึงหลานชายพร้อมพอนะเอ้
ไอ้ละอายละ
ปบอายอายอายกล้องพี่น้องเอ้ย อ่ามาพบพระเอกซ่องพี่น้องเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้ง
เร็ว
อืม พระเอกซ่องคือมาพันอันนั้นเกี้ยนอยู่แท้ลูก
รถไปใหม่รถไปใหม่เอา
อืม
รถไปใหม่รถไปใหม่
สบายดีสลูกพระเอกซ่องลูกละ
กินน้ำมาเลย
อืม
พี่สาวสบายดีด้วยลูก
อืม สบายดีลูกพาน้องสบายดีเด้อ แก้ให้กันเลยคุยกระโดดเนาะอืม
ด้วย
อืมแล้วแบบนี้
แกงมาขี้ใส่รถนะแกงมาขี้ใส่รถนะ
หลายคู่หลายคนเกียมงานพี่น้องเอ้ยวันเกิดพระเอกซ่องเนาะพี่น้องเนาะอืม
นี่ปูน
ยังสารวนกันอยู่พี่น้องเอ้ยค่ำมืดเปิดตายังสารวนกันอยู่เนาะ ยังเฮ็ดบ่ทันแล้วเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ทันแล้ว อืม อืมอืมอยู่ดีมีแฮงลูกหลานอยู่ดีมีแฮง อืมอ่าอยู่ดีมีแฮงอืมขอบใจหลายๆอืม <laughs> ป้าเมาคือหาวงาบหาวเงยแท้เนาะอืมอืม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อ่าอยู่ดีไม่แห้งลูกหลานขอบใจละลายๆอืม
มันเมื่อยมันเพลียหลายพี่น้องเอ้ยสองมื้อ
อืม
มีแต่งาน
อืมป้าเมาสาวแพงก็มาเด้อเนาะพี่น้องเนาะอืม
นอนเจ็บหัวกับปานนี้
เอาถาเพิ่นบักโดนนะมาป้าเพิ่นมาแล้วบ่ทันเฮาคือเก่า
หลานสาวอืม อืม
สบายดีซ่อง
มาวันเกิดอันอาเต้สบายดีเป็นบ่ลูกฮะ
คือเพิ่นนี่แหละเพิ่นนี่นะยกโลด
อืมอืม
สบายดีที่ลูก
แกเอาก่อนว่ามันเป็น
ความสารวนกันพี่น้องเอ้ยเนาะอืม
เป็นครับ แบบอยากสบาย
พระเอกซ่องก็ฮ้องบ่ทักทายกันก้องเลยพี่น้องเอ้ยมาตะลินอะไรอยู่อยู่แล้ว
ใหญ่ ใหญ่กระโตเลยนี่
อืมๆ
มาแกออกเมื่อจังใส่เมื่อจังใส่มันฮอด
แม่น
ขี่รถแล้วหนาวหนาว
อืมเอาเบิ่งมาส้มนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สุขสันต์วันเกิดเป็นวันของอันอาเต้เนาะพระเอกซ่องพี่น้องเอ้ยอืม
น้องคอมบ่น่ะ น้องคอม
แม่นติ
มาวันเกิดอาเต้นำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านที่ส้มซ่องอาเต้แม่ใหญ่เขียวเนาะทั้งลูกเบส
เพิ่นมากับไผ
ทั้ง
มากับไผคอม
มาหามากับไผ
นนท์ขอนแก่นอุบลราชธานี
มากับแม
แม่
่
เนาะที่เป็นผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี อาเต้แม่ใหญ่เขียวทักเข้ามาก็เป็นกำลังแรงกำลังใจทุกๆวันค่ะ
ผู้นี้ได้สะ ฮะฮะ
ข่าวไปเลยเด้อวันเกิดเกิดของอันพระเอกสองนะพี่น้องเอ้ยเสียวาริสาเนาะวันเกิดของหลานชายเด้อวันที่ยี่สิบสามเนาะครบรอบสามปีเต็มๆพี่น้องเอ้ย
น้องยังสะ น้องยัง โอ้ยน้ำมันอาบไก่
ทั้งภายในประเทศต่างประเทศแถบอุบลราชธานีศรีสะเกษเนาะอืมสุรินทร์ที่แม่ใหญ่เขียวจือเนาะทางหนองหานหนองคายพี่น้องเอ้ยทางเชียงใหม่เชียงรายเนาะ
ป้าน้องบ่ได้ลงมาบ่
ที่เป็นกำลังแรงกำลังใจภายในประเทศต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะวันเกิดของพระเอกเด้อพี่น้องเด้อ
มันถามหาไออีไออีเด้
อืม ให้อยู่ดีแม่ทุกทุกท่านที่มาชมส่องอาเต้แม่ใหญ่เขียวมาถึงปัจจุบันนี่เบิ่งพระเอกส่องเด้อพี่น้องเด้อบ่จักฮอดทักเลย
เลาะทางคนตาไปดึง
มีหมู่มีคู่แล้วบ่จักทักมาตะลินเนาะพี่น้องอยู่โว้อยู่
แต่งแต่เว้นพุ่น
เพิ่นปืนลายเนาะพี่น้องเนาะนี่น้ำหมู่น้ำคู่พู้นั่นนั่นน่ะแม่นยังอีกแล้วสิให้อีกแล้วบาดนี้แม่นยังลูกหลาหึ
ผมกะเหตุหาไปดึงออกเจ็บ
อืม
มากออกเลยเด้มันเจ็บ
หากงามหากระแต่งค่ะ
มาเบิ่งเนาะ
แต่งหน้าแต่งหน้าก็ไปดึงขนตาออกพี่น้องเอ้ยมันบ่เคยหนัก
มันถึกหมู่ได้ลูกหล่ะเป็นหยังง่อยเงาหยังอีกแล้วบาดนี้ฮะ
เป็นยังลูก
อีหยังลูกหลานอีหยัง เออเออยังได้รถอ่ะให้น้องให้อ้ายซะลูกหลานรถนะ
ถ้ากะสองเดือน
เฒ่าเฒ่าเอ้ยเอารถให้แน่
เดือนไปเขาแล้ว
หลุดจะใส่
นั่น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 
ใส่ลูกหลุดทางไหนลูกหลานนี่
อืมเออนั่นน่ะน้ำน้ำน้องลิงลิงนั่น อืมเออไอ้คอมเอ้ยสบายดีลูกหล่ะ อืม อืมปักหลามายังลูกหลามายังวันเกิดอาเต้บ่ลูกบ่อืม
เป็นน้ำจาก
อืมเพิ่นว่า
แต่ง
มันสิถึกอันน้องได้จะเพศถึกน้องได้ลูกหล่ะมึงดูผู้สาวได้ลูกฮะ
อันนี้เห็นเต็บเซ่อยู่ อย่างอยู่สิแล้วบ่แต่ง
เอาแล้วหายแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยหมู่ล่วงลายกันนางหายเนาะพี่น้องเนาะ
ของเล่นผู้ชายลูก
ยิ้มกันงาม
ของเล่นอีหลาต้องตุ๊กตา
เวลานี้มันหมด
ยิบ
ยันว่าดักในลืมเนาะยัน
เอาไว้ บ่ยิบสินพันได้สิมีเงินซื้ออยู่ซื้อกิน
หลังจากนั้นอวยมาเนาะ อวยมาทางป่าเมาเนาะ
ไปยิบตัวสินเนาะเมื่อนี้แต่งหน้าได้อพี่น้อง
งามอยู่ว่าประมาณนี้
แต่งแต่เว้นมันออกเบิดแล้วจ้ะ
คันคันแบบ
คนตากะใส่พี่น้องมันนักดึงออก
สิได้สิได้ลุงใหม่อยู่คันแบบนี้นะ
ดึงมานำทางไปปวดปวดออกมาจ้ะ
พอดึงไปอยู่เพื่อน
ดึงอยู่ห้องน้ำไปจ้ะ
ผมก็ดึงออก น้องบูมแต่งเนาะ
น้องบูมแต่งหายว่าเออเพิ่นซื้อ
แต่งฮะ
อ่าอ่าอ่า
แต่งก็ห่วยต่างและตื่นมาเปิดห่วยเขาเนาะแต่งจนเขาจนนอนรับ
น้องบูมไปเฮ็ดเสริมสวยเลยพี่น้องเอ้ยแม่น้องลิงไปมาเนาะ
คนหลาย
เบิดเท่านี้แหละบ่ได้บอกหลายใด ปีกายมันสิว่าหยัง
แล้วบ่ได้มาเด้อเนาะ
อืม
กลับมานำกัน
มาแต่พี่โกมาแต่ปีเตแต่ปีเดียว
อืม
อยู่ไกลอยู่ไกล
โลพี่มานำกัน
ปีที่สอง
แล้วเบิดละบ่เห็นยังเฮ็ดเสร็จสัตว์แล้วเรียบละบ่อาหารการกิน แซ่บอยู่บ่น้ำข้าวปุ้นก็ได้
มากับสาวหลาน
เขาได้ลูก
เขามากับสาวหลาน
มา ไปเบิ่งผสมนะเพิ่นพวกเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้ก็วันที่
เป็นน่ากินอยู่บ่คือในใดเนาะ ยำสลัดก็ถือว่าแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดี
อืมอืม นี่ไม่แห้งไม่ดอง
มาเด้อพี่น้องคือใหม่เบอร์เก่า สบาย
ได้ได้เวลากินแล้วเด้อ
ได้เวลาแม่บ้านมาหลังกินอยู่แจ้
แม่ม่านมันรักกินอยู่เจพี่น้องเอ้ยพุ่นใส่กระปุ่นไปงาบงาบอยู่เนาะ คือสิมาห้องผู้ใดห้อง เอฟ ซี กินน้ำเด้อ เอฟ ซี อาเต้แม่ใหญ่เขียวกินกระปุ่นน้ำมันแม่น้องคอมเด้อ แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
วันเกิดน้องอาเต้
วันเกิดน้องอาเต้ได้ พระเอกซ่องพี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องเอ้ยมาเริ่มมากินกับคุณแม่น้องคอมเด้อแซ่บ มานั่งกินอยู่แจ้เดียวพี่น้องเอ้ย
เพิ่นมาวันเกิดร้านทรายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
วันเกิดน้องอาเต้ กับคุณก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยตั้งใจครับ
มาหอนี้แม่ใหญ่เขียวสิโพสคลิปแม่ในก่อนพี่น้องเอ้ย สมมาพอควรเลยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองเต็มแม่เขียวด้วยพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจสู้ๆต่อไปพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อถ้าสุดขออวยไส้ให้พรคุณศรีพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกจงบันดลบันดาลปกปักรักษาคุ้มครองของท่าน อยู่ดีไม่แห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรืองทุกสถานสาธุ สบายดีบ๊ายบายคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยตอนเป่าเค้กเด้อ